Machina มอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรสุดทรงพลัง ไม่ต้องมี Extra Deck แต่มีมอนสเตอร์พลังโจมตี สี่พันหกร้อย เลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็จะเอาซีรีส์ Machina มาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง ซึ่ง Machina นะครับผมอันนี้ก็อ่านตามแบบของอังกฤษก็แบบนี้ได้ แต่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาจะเติมตัว S ให้นะครับ เป็น Machinas นะครับเออ ก็เป็นวิธีการเรียกชื่อที่ออกให้เห็นเลยว่า Machine ใช่ไหม มันก็คือเครื่องจักรนั่นเองนะครับ ซึ่งมอนสเตอร์เหล่านี้ก็จะเป็นพวกมอนสเตอร์แนวเครื่องจักรแล้วก็มีซีรีส์ของพวกมันจ๋าๆเลยเนี่ยเป็นมอนสเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวครับผมแต่มีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่มีเอฟเฟกต์การพูดถึงตัว Machina ในบางตัวด้วย พวกการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์นี้ก็มีจำนวนหนึ่งครับผมที่มีเอฟเฟกต์การเล่นกับพวก Machina แล้วก็มีชื่อ Machina อยู่ในชื่อการ์ดเนาะอันนี้ก็เป็น common sense ง่ายๆว่าโอเค พวกมันก็คือซีรีส์ที่เอามาเล่นด้วยกันได้ โดยผมชอบมากว่าซีรีส์นี้นะครับมันจะไม่ได้มีพวกแบบตัวของ Extra Deck ขนาดนั้นนะครับ Monster Fusion Synchro Exceed อะไรพวกนี้ไม่มีเลย แต่แค่ Monster Effect pure ๆของพวกมันเนี่ยนะครับก็มีตัวที่ทรงพลังนะครับพลังโจมตีแม่งโคตรสูงเลยนะวันนี้ก็เอาการ์ดราวๆ ยี่สิบ กว่าใบนะครับผมที่อยู่ในซีรีส์ของ Machina ทั้งหมดมาพูดคุยให้ฟัง ซึ่งพวกมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงที่น่าสนใจมีประเด็นตรงไหนให้พูดคุยกันบ้างก็มาฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยฮะไล่เรียงกันไปตามเลเวลนะครับผมก่อนอื่นเลยมาที่ Machina Peacekeeper ครับผม Machina Peacekeeper เป็นมอนสเตอร์ Union ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสองพลังโจมตี ห้าร้อย ป้องกัน สี่ร้อย การ์ดใบนี้เป็นมอนสเตอร์ Union นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์สไตล์ Union ที่ว่า turn ละครั้งให้เราเอาการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรได้หนึ่งตัวนะครับซึ่งมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้เวลาที่มันจะถูกทำลายเราก็สามารถเอา Machina Peacekeeper ที่เป็นการสวมใส่เนี่ยส่งลงสุสานแทนการทำลายนั้นไปได้ด้วยนะครับแล้วทีนี้ก็จะตามด้วยเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับผมเป็นเอฟเฟกต์ที่ต้องใช้คนละ turn กับเอฟเฟกต์สวมใส่ก็คือเอาอีตัวเนี้ยที่สวมใส่อยู่ในโซนเวทกับดักเนี่ยมาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน monster zone ได้ครับผมอ่านี่ก็คือเป็นเอฟเฟกต์สไตล์ Union นะครับส่วนเอฟเฟกต์หลักว่าตัวของมันไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวไหนแล้วนะครับเวลาที่การ์ดใบนี้ในฐานะการสวมใส่มันถูกทำลายส่งลงไปสุสานเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Union หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมซึ่งต้องบอกว่ามอนสเตอร์ของไอ้ Machina เนี่ยก็จะมีแบบ Union อยู่พอสมควรนะครับหรือมันก็อาจจะมี combo กับพวกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรสายอื่นได้ไหมที่เป็นตัว Union เหมือนกันอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันก็พูดถึงการ Union ซะกว้างๆด้วยนะครับอย่างเช่นพวกแบบ เอ็กซ์ วาย แซด Dragon Cannon อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Unclass Pair ครับผมเป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน แปดร้อย ครับการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกเพิ่มขึ้นมาบนมือโดยที่ไม่ใช่วิธีการรอตาม draw phase ทั่วไปนะครับเราสามารถอัญเชิญมันลงไปบน field แบบพิเศษได้ทันทีหลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้ turn นั้นถ้าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษเราอัญเชิญได้เฉพาะเผ่าเครื่องจักรเท่านั้นนะและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้เสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina ตัวอื่นหนึ่งตัวจากใน deck เอาการ์ดใบนั้นส่งลงไปสุสานได้นะครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Gear Flame ครับผม Machina Gear Flame เป็นมอนสเตอร์ Union ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่ง พันแปดร้อย ป้องกันศูนย์นะครับการ์ดใบนี้เป็นมอนสเตอร์ Union นะครับเพราะฉะนั้นแล้วด้วยเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่า turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวเอาการ์ดใบนี้ไปสวมใส่แล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นถ้าจะถูกทำลายปุ๊บเอาการ์ดใบนี้ที่เป็นการ์ดสวมใส่ส่งลงสุสานแทนไปได้และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของ Union ก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยที่ถูกสวมใส่อยู่อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field โดยเอฟเฟกต์การสวมกับการถอดต้องใช้กันคนละ turn นะครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์หลักของตัวมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติได้ปุ๊บให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หนึ่งตัวจากใน deck โดยจะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้เองนะครับผมเลือกการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Sniper ครับ Machina Sniper เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน แปดร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน Monster Zone ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Machina ได้ครับอ่ะก็หมายความว่าถ้าเราเล่นของเราเองนะครับมันก็สามารถป้องกันมอนสเตอร์ Machina บน field ของเราได้ และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Soldier ครับ Machina Soldier เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์ตัวอื่นอยู่เลยแล้วก็เราอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปแบบปกติได้สำเร็จปุ๊บเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะทำให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina ตัวอื่นที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับเลือกจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้หนึ่งตัวครับและการ์ดใบต่อมา Machina Defender ครับ Machina Defender เป็นมอนสเตอร์ Reverse ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการ Reverse หงายหน้ามันขึ้นมาเสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกการ์ดที่มีชื่อว่า Commander Covington หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวโยงกับพวก Machina นะครับแต่ว่าตัวของมันไม่ได้ติดชื่อ Machina แต่อย่างใดเนาะและการ์ดใบต่อมา Machina Passage Trash ครับผม Machina Passage Trash เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งเท่าที่เล่ามารู้สึกว่าไอ้พวก Monster Level สี่เนี่ยมันค่อนข้างทรงพลังอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่พลังโจมตีป้องกันก็ดูมีความสูงอยู่และเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับก็มีอยู่สองอย่างนะครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina ตัวอื่นหนึ่งตัวในสุสานของเราเอาการ์ดใบนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันครับโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับใน turn ที่มันถูกอัญเชิญเนี่ยจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้นะและเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หนึ่งตัวบน field ของเราโดยจะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้เองนะครับแล้วก็เลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายอีกหนึ่งใบครับผมเอาการ์ดที่เราเลือกก็คือมอนสเตอร์ Machina บน field ของเรากับการ์ดเวทมนต์กับดักบน field ของอีกฝ่ายนั่นนะครับเอากลับขึ้นมือของเจ้าของและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Reserve Break ครับ Machina Reserve Break เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับก็มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรือบนมือส่งลงสุสานไปหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หนึ่งตัวบน field ของเราพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง พันสองร้อย ไปจนกว่าจะจบ turn ครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับเป็นแบบว่ากำลังรบนะครับแอบแนว hand trap เนาะที่สามารถทำให้เราสวนกลับอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยการเพิ่มพลังโจมตีแบบนี้และตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วทีนี้เนี่ยมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina บน field ของเรามันถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปเราสามารถเอาการ์ดใบนี้จากในสุสานเพิ่มขึ้นไปบนมือได้ครับออกแนวเป็นตัว support เนาะเอฟเฟกต์จากบนมืออย่างเงี้ยนะครับหรือเอฟเฟกต์การใช้จากสุสานก็เป็นตัวที่มีหน้าที่ค่อนข้างชัดเจนและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Fortress ครับ Machina Fortress เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์มีอยู่ถึงสามอย่างเลยนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยคือเราสามารถที่จะเอามอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรบนมือของเราทิ้งลงสุสานไปโดยตัวที่ทิ้งไปนะครับผมรวมเลเวลให้ได้แปดขึ้นไปนะครับพอทิ้งเสร็จแล้วปุ๊บเอาการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากในสุสานก็ได้อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับผมเรียกว่าเทคนิคคล้ายๆกับการอัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมเนาะแต่ว่าไม่ต้องมีการ์ดมอนสเตอร์พิธีกรรมแต่เป็นการรวมดาวเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษในอีกรูปแบบหนึ่งก็เท่านั้นนะครับโดยมันเขาจะมีเอฟเฟกต์กำกับด้วยครับผมว่าที่บนมือที่เราจะส่งลงสุสานไปรวมเลเวลให้ได้แปดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัว Machina Fortress ตัวของมันเองนะจากบนมือทิ้งลงสุสานเราจะสามารถเอา Machina Fortress จากในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ด้วยครับซึ่งด้วยตัวของมันเองมันเลเวลเจ็ดใช่ไหมเออก็เป็นวิธีการอัญเชิญแบบลัดที่สามารถทำได้นั่นเองครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Air Raider ครับ Machina Air Raider เป็น Monster Effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวลแปดพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน สองพันหกร้อย การ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมทิ้งการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หนึ่งตัวบนมือของเรายกเว้นการ์ดใบนี้เองนะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เป็นมอนสเตอร์เลเวลแปดที่อัญเชิญง่ายดีนะครับเพียงแค่เราเล่นซีรีส์ของ Machina เท่านั้นเองครับตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวบน field ของเราครับผมหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หนึ่งตัวจากใน deck ของเราโดยเป็นตัวที่มีชื่อคนละชื่อกับตัวที่เราเลือกและเป็นตัวที่มีเลเวลเท่ากับหรือต่ำกว่าด้วยเอามอนสเตอร์ตัวนั้นจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับแต่ทีนี้ไอ้มอนสเตอร์ Machina ตอนแรกที่เราเลือกไปก็ต้องถูกทำลายด้วยนะตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Machina Cannon ครับผม Machina Cannon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวลแปดพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพันสองร้อย การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้นะครับวิธีการอัญเชิญก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรบนมือของเราตามจำนวนที่เราต้องการนะครับทิ้งลงสุสานไปแล้วก็เราจะอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้นั่นหมายความว่าทิ้งตัวของมันเองไม่ได้นะและเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับคือพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์ที่เราทิ้งลงไปสุสานด้วยเอฟเฟกต์เมื่อครู่นี้นะครับผมทิ้งไปกี่ใบตามจำนวนที่เราต้องการใช่ไหมก็เอาจำนวนนั้นมาคูณแปดร้อยแล้วก็จะกลายเป็นพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนี้ได้เลยครับแล้วตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Mega Form ครับ Machina Mega Form เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพั พันห้าร้อย การ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์เราสามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับคือเราเอาการ์ดใบนี้ release ทิ้งไปแล้วทีนี้เลือก Monster Machina หนึ่งตัวที่อยู่ใน deck หรืออยู่บนมือนะครับผมเอาการ์ดใบนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้และเอฟเฟกต์ที่สองคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้ว Machina Fortress ที่อยู่บน field ของเรามันถูกส่งลงไปสุสานนะครับเราสามารถเอา Machina Fortress ที่อยู่ในสุสานหนึ่งตัวนั้น remove ออกจากเกมแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นไปบน field แบบพิเศษได้ครับเรียกว่าเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษด้วยการพึ่งพากันเองมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางตัวอย่างเงี้ยมันก็จะมีการใช้การพึ่งพาแบบว่าตัวเฉพาะทางของมันอีกทีหนึ่งเนาะเอออย่างตัว Fortress ก็มีเอฟเฟกต์โยงมาอย่างตัว Mega Form ตัวนี้ได้นั่นเองแล้วทีนี้การ์ดใบต่อมา Machina Radiator ครับ Machina Radiator เป็น Monster Effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวลแปดพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน สองพันสี่ร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มีสองอย่างนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผมเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หนึ่งตัวที่อยู่บนมือของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะครับเอาการ์ดหนึ่งใบนั้นทิ้งลงสุสานไปแล้วทีนี้ก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราครับผมโดยพอเลือกเสร็จแล้วเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หนึ่งตัวจากในสุสานของเราที่เป็นคนละชื่อกับไอตัวที่เราเลือกนะและต้องเป็นตัวที่มีเลเวลเท่ากับหรือต่ำกว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นด้วยครับมอนสเตอร์ Machina หนึ่งตัวจากสุสานที่เราเลือกอัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมาบน field แล้วไอมอนสเตอร์ที่เราเลือกตอนแรกนั้นน่ะถูกทำลายให้มันถูกทำลายทิ้งไปครับก็เป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแรกเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับไอตัวเมื่อกี้แต่อันนั้นคืออัญเชิญจาก deck แต่อันนี้คืออัญเชิญจากในสุสานเนาะก็เป็นวิธีการอัญเชิญแนวการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนั่นเองเนาะและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Metal Crunch ครับผม Machina Metal Crunch เป็น Monster Effect ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวลเก้าพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเราไม่มีการ์ดใดๆหงายหน้าอยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปแบบปกติโดยไม่ต้อง release monster ใดๆเลยครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติลงไปด้วยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเมื่อกี้พลังโจมตีตั้งต้นของมันจะกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สามนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์สามตัวที่เป็นเผ่าเครื่องจักรธาตุดินจากใน deck นะครับผมเอาสามตัวนั้นโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูและอีกฝ่ายหนึ่งสุ่มมาหนึ่งตัวครับตัวที่อีกฝ่ายหนึ่งสุ่มนั้นให้เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือเราและไอ้สองตัวที่เหลือก็เอากลับเข้าไปใน deck ครับและการ์ดใบต่อมา Machina Carnel ครับผม Machina Carnel เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาเครื่องจักรเลเวลสิบพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพันห้าร้อย เริ่มมาแตะเลเวลสิบกันแล้วโดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมอย่างแรกเลยคือไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ต้องอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดเท่านั้นเลยนะครับโดยการ์ดใบนี้ก็จะมีสองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่ง turn เราหรือ turn ของอีกฝ่ายเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวบน field ของเราทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปนอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือน้อยกว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นก็ต้องถูกทำลายทั้งหมดด้วยครับเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบบรึ้มกันทั้ง field อีกฝ่ายนึงได้เลยนะถ้ามอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นพลังโจมตีสูงพอครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ต่อมาคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินตัวอื่นที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา ถูกทำลายไปเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นไปบน field แบบพิเศษได้ และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Force ครับผม Machina Force เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสิบ พลังโจมตี สี่พันหกร้อย ป้องกัน สี่พันหนึ่งร้อย ครับ โอ้โห เป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีป้องกันเกิน สี่พัน อย่างนี้นะครับ ถือว่าทรงพลังจริงๆ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้อย่างแรกเลยนะครับ มันไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ ต้องอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของ Commander Covington เท่านั้นเลยครับผม และเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของมันนะครับผม สมราคาพลังโจมตีนะครับ ถ้าเราไม่จ่าย life point หนึ่งพัน การ์ดใบนี้ก็จะไม่สามารถประกาศโจมตีได้ หรือก็คือต้องจ่าย life point พันหนึ่งเพื่อโจมตีนั่นแหละ แล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองเลยนะครับ คือเราสามารถเอาการ์ดใบนี้จากบน field ส่งลงไปสุสาน แล้วทีนี้เลือกมอนสเตอร์จากในสุสานของเราเป็น Machina Soldier Machina Sniper Machina Defender อย่างละหนึ่งตัว อัญเชิญมอนสเตอร์เหล่านั้นลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้ครับ ตามด้วยการ์ดใบต่อมาเลยครับผม มอนสเตอร์ตัวสุดท้ายที่ติดชื่อ Machina นะครับ Machina Rune Force ครับผม Machina Rune Force เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักรเลเวลสิบ พลังโจมตี สี่พันหกร้อย ป้องกัน สี่พันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้อย่างแรกเลยนะ ไม่สามารถที่จะอัญเชิญแบบปกติได้ วิธีการอัญเชิญก็คือว่าเอามอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรที่อยู่ในสุสานของเรา remove ออกจากเกมไปให้มีผลรวมเลเวล สิบสอง ขึ้นไป และหลังจากนั้นเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้นั่นเองครับ ซึ่งถือเป็นวิธีการอัญเชิญแบบพิเศษที่ก็มีกลไกของมอนสเตอร์พิธีกรรมอีกแล้วนะครับ แล้วเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้ก็จะมี สอง อย่างครับ แต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ใน Battle Phase ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดปุ๊บ เราสามารถจ่าย life point ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลไป นอกจากนั้นแล้ว life point ของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่งด้วยครับผม เออ อันนี้คุ้มอยู่นะครับ ยอมแลกเลย เราหายครึ่งหนึ่งอีกฝ่ายหายครึ่งหนึ่งแบบนี้ เป็นเอฟเฟกต์คนละครึ่งที่แท้ true นั่นเองนะ และตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับ คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดปุ๊บ เราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina ที่ถูก remove ออกจากเกมได้สูงสุด สาม ตัว เอามอนสเตอร์ สาม ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยที่ว่าผลรวมเลเวลมอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องเท่ากับหรือต่ำกว่า สิบสอง นะครับ แบบว่าเอามอนสเตอร์เลเวลแปด สาม ตัวอย่างเงี้ยก็เกิน สิบสอง ใช่ไหมก็จะไม่สามารถอัญเชิญได้นั่นเองครับ โอ้แต่ผมติดใจมากเลยว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้ใช่ไหมใครจะมาสู้เองแล้วก็ทำลายเองได้วะเนี่ยนะเออซึ่งมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina หมดไปนะครับแต่มีตัวนี้ครับผมที่ท่านผู้ชมได้ยินชื่อมันมาก็พอสมควรแล้วนะครับ Commander Covington ครับผม Commander Covington เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หกร้อย โดยการ์ดใบนี้เขาบอกว่าเอาไว้อัญเชิญ Machina Force ใช่ไหมเออก็อัญเชิญได้ด้วยวิธีการเอา Machina Soldier Machina Sniper Machina Defender อย่างละหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับผมส่งลงไปสุสานแล้วก็อัญเชิญ Machina Force จากใน deck หรือจากบนมือหนึ่งตัวลงไปบน field แบบพิเศษครับซึ่งไอตัว Machina Force มันก็โหดอยู่แล้วนะครับพลังโจมตีต้อง สี่พันหกร้อย เนาะเออก็เอามอนสเตอร์ตามเงื่อนไขส่งลงไปสุสานแบบนี้ก็ดูเป็นเงื่อนไขที่พอสมน้ำสมเนื้อ และการ์ดใบต่อมาครับผมเป็นการ์ดเวทมนต์กันบ้าง การ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยนะครับผม Machina Defense Legion ครับผม Machina Defense Legion เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่อง การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับตราบใดที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรที่มีเลเวลเจ็ดขึ้นไปอยู่นะครับผมผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์ที่มีเลเวลหกหรือต่ำกว่าบน field ของเราเป็นเป้าโจมตีได้ นอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์ที่เลเวลหกหรือต่ำกว่าที่เป็นเผ่าเครื่องจักรบน field ของเราจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดด้วยครับผมและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยนะครับคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเนี่ยมันถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดไปนะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวในสุสานของเราเอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Machina Frontline ครับผม Machina Frontline เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องเช่นกันนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรถูกทำลายจากการต่อสู้และก็ถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวจากใน deck ที่มีธาตุเดียวกับไอ้มอนสเตอร์ที่ถูกส่งลงไปสุสานตัวนั้นและเป็นตัวที่มีพลังโจมตีต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขนี้จากใน deck หนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Machina Reformation ครับ Machina Reformation เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้ก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะเอฟเฟกต์นั้นก็คือเลือกหนึ่งในสองเอฟเฟกต์นี้เพื่อใช้งานครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina สองตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้โดยจะต้องเป็นตัวชื่อไม่ซ้ำกันหรือเราจะเลือกใช้อีกหนึ่งเอฟเฟกต์กันได้นะครับเอาการ์ดติดชื่อ Machina หนึ่งใบจากบนมือของเราทิ้งลงสุสานไปหลังจากนั้นเลือกการ์ดติดชื่อ Machina สองใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือโดยจะต้องไม่ใช่การ์ดชื่อซ้ำกันและต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้ด้วยที่เราจะเอาจาก deck ขึ้นมาบนมือได้นะและตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับกับดักเพียงใบเดียวของซีรีส์นี้ Machina Overdrive ครับผม Machina Overdrive เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเท่านั้นเมื่อใช้งานแล้วนะครับเลือกการ์ดมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราหลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ Machina หนึ่งตัวที่อยู่บนมือหรืออยู่ใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field โดยจะต้องเป็นตัวคนละชื่อกับไอตัวแรกที่เราเลือกนะครับแล้วไอตัวแรกที่เราเลือกเนี่ยก็ให้ทำลายมันทิ้งไปด้วยหลังจากที่เราอัญเชิญมอนสเตอร์ Machina ลงมาบน field แบบพิเศษแล้วและตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้แล้วทีนี้ก็เลือกมอนสเตอร์ที่ถูก remove ออกจากเกมกับมอนสเตอร์จากสุสานของเรานะครับโดยเผ่าที่เราเลือกได้ก็เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรเลือกให้ได้สามตัวแล้วก็เอาการ์ดมอนสเตอร์สามตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck ของเราแล้วก็ทำการสับ deck ใหม่หลังจากนั้นให้เราจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม <laughs> มีขั้นมีตอนอยู่นะครับผมก็ได้มอนสเตอร์สามตัวกลับเข้า deck อะไรเงี้ยแล้วก็จั่วการ์ดได้ด้วยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดติดชื่อ Machina ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีการ์ดมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่มีเอฟเฟกต์การพูดถึงมอนสเตอร์ติดชื่อ Machina นะครับผมพี่คอมมานเดอร์โควิงตันเนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมผมเชื่อเลยว่า deck ที่มันดูแล้วเล่นไม่ค่อยซับซ้อนอะไรแบบนี้นะครับมีท่านผู้ชมหลายคนน่าจะเคยใช้มันมาแล้วเนาะใครเคยเล่นมาแล้วมีวิธีการเล่นอะไรยังไงอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยอยากจะแนะนำก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ